สวัสดีค่ะ มาเดินป่าเห็ด honey mushroom คือเดินป่าช่วงนี้ค่ะต้องเสี่ยง เพราะว่าฝนมันแล้งก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะคะ เจอเห็ดดอกนี้ไหนดูซิว่าเป็นเห็ดอะไร เป็นเห็ดผึ้งค่ะ เห็นสีส้ม โอ้โห เนี่ย ตัดไปแล้วนะ เขาก็ยังสดอยู่เลยค่ะ พาไปดูใกล้ๆ โอ้โห อุ้ย เนี่ยค่ะ Chicken of the Wood เนี่ย จะมองเห็นแต่ไกล ดูสิ ทั้งที่ครั้งนั้นนะตัดไปเยอะเหมือนกันนะคะ อ๋อ สวยมากๆเลย แล้วมองเห็นเด่น โอ้โห สวยมากเลย เนี่ยค่ะที่ เห็นร่องรอยที่ตัดนะ ส่วนที่ไม่ตัด เขาก็สวยอยู่อย่างนี้ สวยมากเลย โอ้เหมือนกระโปรงเลยค่ะ แล้วดู ต้นดูกอเนี้ย เหมือนกระโปรงเลย แล้วที่ตัดไป ก็ช้ำไปแต่ว่าที่ยังไม่ได้ตัด สวยมากเลย เดี๋ยวไปดู ฝั่งนี้สิ โอ้โห จำได้ไหมคะ ที่วันนั้นน่ะ โอ้โห สวย อันนั้นก็จะโต ที่เป็นเหลืองๆค่ะ โตมาหนึ่งดอก สวยจังเลย จำไม่ได้ว่ากี่วัน จำไม่ได้แล้วค่ะ กี่วันจำไม่ได้แล้ว แต่สวยจริงๆ นั่นแหละฟากนู้น คนที่เขาชอบกินเนี่ยเขาชอบจริงๆนะคะ สวยจังเลย นี่เป็นเห็ด ตะปู หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า baby puffball ถ้าหากแต่บอกเลยอันนี้กินได้ค่ะ ถ้าเนื้อข้างในเป็นสีขาว นี่ค่ะ เนี่ย คือกินได้นะคะ ถึงเปลือกจะเป็นสีน้ำตาล แต่ให้ดูเนื้อข้างในค่ะ เป็นสีขาว แต่ถ้ามันแก่เนื้อในมันจะเป็นสีเขียว แต่อันนี้เนื้อมันยังเป็นสีขาวอยู่ ท่าทางเด้งดึง เหมือนไข่นกกระทาเลยค่ะ มีน้องคนนึงเขาบอกว่าเอาไปหมกอร่อยว่าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยังไม่เคยชิมค่ะ แต่นี่กินได้นะคะ เพราะเนื้อมันเป็นสีขาว เปลือกเป็นสีน้ำตาลก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้เนื้อเป็นสีขาว เดินออกจากโซนนี้แล้วมองไปนะ สวยยิ่งไปมองทงต้นขอนทางนั้นค่ะ มันจะมีมอสอยู่ด้วย มองมาสวยจริงๆ นี่มองด้านข้างก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนี่ยค่ะ Chicken of the Wood แก่แล้วนะคะ เขาก็สวยแบบเห็ดแม่ไก่ส้มแก่ อันนี้ใหญ่สุด นี่แหละค่ะ ถ้าไม่มีใครเก็บ เขาก็จะอยู่สวยแบบเนี้ย แต่ถ้ามาเจอตอนที่เขาซีดแล้วก็ผุ จะรู้สึกเสียดาย ตรงนั้นหล่นไปกลีบหนึ่ง กระรอกวิ่งผ่านแน่นอน นี่ค่ะ สวย Chicken of the Wood แก่แล้ว มาดูทางทัน มาดูบีฟสเต็ก ดูสิ สวยจัง เขาแก่เต็มที่แล้วค่ะ แต่ไม่ตัดให้ดูนะคะ ดอกใหญ่มาก สวยจังเลย ไม่น่าเชื่อนะ ดอกอ่อนๆเป็นสีชมพูสวยสวย แต่พอสักพักก็เปลี่ยนเป็นสีแบบนี้ แต่ยังไม่ห่อเขาแบบนี้นะคะ แต่พอเขาแก่เต็มที่ดูสิเขาเป็นสีแบบนี้ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่มากๆเลยดูสิเนี่ยนะดอกเบ้อเลยค่ะ ไม่ตัดเขา เกิดอยู่ดอกเดียว ส่วนมากจะเห็นอยู่ดอกเดียวนะคะ สวยจังบีฟสเต็ก หางไก่งวงขอนเนี้ย เริ่มมาแล้วค่ะ หางไก่งวงเคยเกิดอยู่ขอนนี้ ไม่ใช่ว่าปีหน้าเขาจะมาเกิดอีกนะคะ ไม่แน่เสมอไปค่ะ คนเข้าใจผิดว่าเห็ดนี่คือ honey mushroom หรือเห็ดน้ำผึ้งมันไม่ใช่นะคะ ดังนั้นก็คอมเมนต์มาว่า คิดว่าเห็ดที่ป้าเก็บน่ะ เป็นเห็ดพิษไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเห็ดพิษค่ะ Turkey tail หรือหางไก่งวง เท่าที่เดินมาในป่านี้ ไม่เยอะนะคะ จะต่างจากเมื่อ 4 ปีที่แล้ว เยอะมาก ยังไม่แก่ เห็นไหม ใต้ดอกเป็นสีขาว และต้องไม่มีกลีบ เห็ดเผิ้งพึ่งออกคือแม่นกำลังจะเบิดบ่นอค่ะ นั่นน่ะ อันนี้ล่ะ นี่ เพิ่นเฒ่าเบิดแล้วค่ะ Honey mushroom เห็ดน้ำผึ้งสีน้ำตาล เนี่ยที่ผู้หญิงรัสเซียเก็บน่ะ เห็นไหมเนี่ย เป็นดอกเล็กก็จริงแต่มีห่วง กินได้จริงๆ นะคะ กอใหญ่เลย ตรงนี้ นั่นน่ะ เดี๋ยวตรงนี้ก็มี ส่วนดอกนี้ ดอกนี้ดอกใหญ่ ไม่เก็บ เก็บดอกเล็ก นี่ค่ะ ตรงนี้ดอกเล็ก วางไว้ตรงนี้ ไหนตรงเนี้ย อ้าว เมื่อกี้มองเห็น อ๋อ นี่ไง อยู่ตรงนี้ค่ะ ที่จะให้ดู เมื่อกี้เดินมาไม่คิดว่าจะเจอ honey mushroom กลุ่มนี้นะ ที่จะให้ดูคือจะเดินมาดูเห็ดแม่ไก่ส้มตรงจุดนี้ค่ะ ที่เขาอยู่ข้างล่าง เนี่ย อันนั้นคือที่คนตัดไป ส่วนจุดนี้แห้งไปแล้วค่ะ มาเกิดอยู่ฝั่งนี้ ยังอ่อนๆ อยู่เลยเนี่ยค่ะ สวยเลยแหละ เสียงชิปมัง อีก 3 วันจะกอใหญ่มากนะ ถ้าคนไม่มาตัดไปก่อน ตรงนี้ นี่ แต่กินได้จริงๆ นี่แหละที่ผู้หญิงรัสเซียเขาเก็บนะ นี่ค่ะ นั่น เป็นแบบนี้ สีของเนื้อขาต้องเป็นสีขาว นั่นเลยค่ะ เนี่ย เนื้อข้างในขาจะเป็นสีขาว ถ้าเนื้อข้างในเป็นสีเดียวกับสีของขาเห็ด นั่นคือเห็ดพิษ ได้ยินเสียงไหมคะ นกหัวขวานจิก จิกต้นไม้ เขาจิกหนอน หัวขวานเนี่ยจะสามารถได้ยินเสียงหนอนอยู่ในต้นไม้ อุตส่าห์ปีนขึ้นมาดู คิดไปเองว่า Chicken of the Wood ตรงนั้นค่ะ จะต้องโต ไม่โต ไหนมาดูด้านนี้สิ ไม่โตค่ะ เล็กนิดเดียว นี่คือซากของปีที่แล้ว ไม่ห่างจากตอเมื่อกี้นะ เกิดมาอีกแล้วเนี่ยค่ะ อ่อนมากเลย คิดว่าอีก 4-5 วันจะโต จะไม่เหมือนที่อยู่บนตอไม้นั่นนะคะ เพราะลักษณะอย่างเงี้ยเขาก็คงโต อาจจะไม่มากเท่าไหร่ เนี่ยยังเล็กอยู่ ไงคะ อันนี้มัชรูมกำลังจะเกิดมา ที่เป็นสีน้ำตาล นู่นน่ะ โอ้เยอะเลย เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะคะ อีกสัก โอ้ยเยอะเลย เนี่ยเสียงนกอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยไปเหยียบเขา ดูสิเนี่ย นี่ค่ะไปเหยียบเขา ว้าว เยอะเลย ดูไปเหยียบเขา นี่ค่ะเป็นแบบเนี้ย ไปเหยียบเขาเมื่อกี้อะ จะได้เก็บอีกแล้วค่ะ ต้องเลี่ยง ไม่เดินตรงนี้ ไม่เดิน เนี่ย นี่ค่ะ ต้องหลบก่อน โอ้โห เห็นเยอะเลยค่ะ ทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้ยต้องหลีกก่อน หาทางเดินหนีทางอื่น ถ้าดอกยังไม่โตมันจะมองไม่เห็น เมื่อกี้ถึงไปเหยียบนะคะ ยังมองไม่เห็นอีกก็คงเยอะ นั่นน่ะเสียงดังดัง เห็ดของ สามดอกเลย นี่อีกดอกค่ะ ถ้ายังไม่มีหนอนมาชัยจะดอกใหญ่มากนะเนี่ยค่ะ ที่เขาเอาไป วาดรูประบายสี เมื่อเขาให้เห็นก็ถ่ายรูปเขาสักหน่อย เห็ดน้ำหมาก ทุกปีจะเยอะมากๆค่ะ ปีนี้รู้สึกจะมีอยู่5-6 ดอก อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำ สวยนะเนี่ย ตรงจุดนี้ปีที่แล้วเคยทำคลิปเห็ดข่าเห็ดน้ำหมาก ปีนี้มีอยู่ดอกเดียว ไม่เกิดมาให้เห็นแล้วโทษนะคะ กระเป๋าดังดัง น่าจะเป็นเห็ดผึ้งขนมผิง ใช่จริงๆด้วย แต่เขาแก่แล้ว เนี่ยค่ะ แก่แล้ว นี่ไง เป็นเห็ดที่อร่อยมากๆเลย อีกดอกนึงอยู่ตรงนั้นค่ะ เห็นปีนี้นี่คือดอกที่2นี่ยังมีน้ำหมากอยู่ตรงนี้ดอกหนึ่ง เป็นเห็ดผึ้ง คิดว่าใช่ค่ะ อย่าถอนเขาเลย เห็ดผึ้งค่ะ ดูรู้ เห็ดผึ้งหวานด้วยนะ เห็ดผึ้งที่มีรสหวานด้วยนะ ไหนดูสิ นี่ค่ะ เห็ดผึ้ง นั่นไง นั่นไงเห็ดผึ้ง นี่ก็เห็ดผึ้ง นี่ ว้าย ได้เห็นเห็ดผึ้งแล้ว เล่กลุ่มเดิมที่เคยให้ดู เห็นไหมคะ เบิร์กเล่แก่แค่ไหนก็ไม่ดำ ส่วนดอกเนี้ยสวยจัง ยังสวยอยู่เลย เนี่ยเบิร์กเล่จะไม่ดำ จะไม่เหมือน Black Staining นะคะ สวยจัง สปอร์เต็มเลย <laughs> ส่วนดอก ใครไปเขี่ยเขาไม่รู้ค่ะ ไม่น่าไปเขี่ยเขาเลย เนี่ยสวยนะเนี่ย สปอร์เต็มเลย โอ้ นั่นเห็ดผึ้งนะ เมื่อก่อนปีที่แล้วตรงจุดเนี้ย เห็ดผึ้งดอกสีเทาๆ เต็มไปหมดมากกว่า 20 ดอกนะ ปีนี้เห็นอยู่ดอกเดียวนั่นแหละค่ะ มันขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนแน่ๆเลย โอ้ยสวย นี่ แก่แล้วก็ยังสวย เหมือนดอกไม้ ถ้าเป็น Black Staining นะกลีบเขาจะเละบางๆ บางๆ มันคล้ายกันแยกแทบไม่ออกค่ะ แต่มันจะต่างกันค่ะ นี่แหละค่ะที่ถอนพับบอลไป เห็ดวอลเลย์บอลนะคะ ดูดิ เกิดมาอีกแล้วเนี่ย ยังเป็นอย่างนี้อยู่ แล้วอยู่ตรงนู้นอีก มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นั่นค่ะ เท่าไข่โตกับไข่เป็ด อันนั้นเท่าไข่ห่าน แต่นี่ไม่รู้ว่า ไหนล่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าโตแค่ไหน แล้วจะพามาดูอีก ยังมีอีกนะ นี่ค่ะ อุ้ย นี่ไง นี่ไงคะ นู่นอีก รู้สึกอันนั้นหลุดไปแล้ว ที่แตกๆนี่อาจจะใช่นะ ใช่ด้วยนะ ยังเห็นขาวๆ นี่ค่ะ วิเดี๋ยวจะพามาดู ถ้าเจ้าของบ้านเขาไม่ถอนทิ้งก่อนนะคะ อ๋อ ดูดิ เพิ่งจะเคยเห็นนะเนี่ย ที่เป็นไข่ๆเนี่ย อุ้ย หลายหลายลูกเลยอะวอลเลย์บอลลูกนี้ เสื่อมสภาพแล้ว แต่ลูกนี้ นั่นค่ะ ลูกนั้นก็ร้าวแล้ว ร้าวแล้วค่ะ อยู่สนามหน้าบ้านคน ร้าวแล้ว เปลือกร้าวแล้วค่ะ โอ้ เห็ดพิษ เห็ดพิษดอกใหญ่มาก เกิดอยู่ จำได้ไหมคะที่เมื่อก่อนงัด Honey Mushroom Ringless ตรงนั้นน่ะ ตรงข้างตอนั้น แล้วดูเห็ดพิษเกิดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ สวยด้วยนะนั่นน่ะ ดอกใหญ่ เห็ดพิษค่ะ